ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทอรัตนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมษประจำวันจันทร์ที่ 17 จนถึงวันอาทิตย์ที่ 23 นะก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีไปอย่างยิ่งนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในช่วงของสัปดาห์นี้ในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักเรามาเริ่มกันเลยชาวราศีเมษนะมีดาวเจ้าเรือนการเงินโยกย้ายราศีแล้วนะครับเอาละดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวพระศุกร์นะ วิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของกัมมะ นะได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์เอาละในช่วงของวันที่ 17 นะครับก็คือวันจันทร์วันอังคารเนี่ยเรายังคงอยู่ในราศีมังกรเสวยโจโรเลอร์ก็ต้องบอกว่าโจโรเลอร์เนี่ยเสวยทั้งอาทิตย์อยู่แล้วซึ่งเป็นฤกษ์ที่เกี่ยวเรื่องของการต่อสู้แข่งขันการวางแผนในลักษณะต่างๆก็ดีเกี่ยวเรื่องของการงานนะ ก็คือมันมีไหวพริบปฏิภาณมีการลูกล่อลูกชนทำนู่นทำนี่เนี่ยไม่เสียเปรียบคนนะถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะและเวลาดาวเจ้าเรือนการเงินอยู่ในเรือนของการงานนั่นหมายถึงว่า ทำงานแล้วได้เงินเป็นกอบเป็นกำได้เงินเยอะนะครับบางทีก็ได้พิเศษอะไรต่างๆเนี่ยก็มีเหมือนกันนะโดยทั่วๆไปกระดุมพระอยู่ในเรือนกัมมะเนี่ยการเงินการทองจะเกิดจากความสามารถสิ่งที่เราถนัดนะครับจะมีคนเห็นคุณค่าในตัวเราก็มาจ้างงานนู่นนี่นั่นอะไรของเราเนี่ยก็ถือว่าโอเคถือว่าเป็นจังหวะที่ดีหลังจากนั้นนะครับนะวัน ที่19นะครับเวลา 19:12 น.เนี่ยดาวเจ้าเรือนการเงินเราจะไปอยู่ในเรือนของสุภะนะก็ต้องบอกว่าตอนที่อยู่ในเรือนสุภะเนี่ยการเงินจะเกิดจากความรู้ความสามารถนะเกิดจากชื่อเสียงเกิดจากสิ่งที่เราถนัดในลักษณะต่างๆรวมถึงยังมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคนคอยช่วยเหลือนะครับในลักษณะต่างๆก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับในลักษณะประมาณนี้ก็ต้องบอกว่าดาวเจ้าเรือนการเงินนะตอนที่อยู่มังกรนะครับแล้วก็อยู่ในราศีธนูผ่านด้วยกันทั้งคู่เลยนะอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของความรักนะครับดาวเจ้าเรือนความรักในราศีตุลก็คือดาวพระศุกร์เหมือนกันนะตอนที่วิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของ กัมมะนะก็หมายความว่าตัวของเราเองก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนมาชอบมีคนมาสนใจแต่แน่ๆเลยก็คือว่า เราอาจจะคิดเยอะคิดมากนิดหนึ่งดาวพระศุกร์เป็นตัวแทนการเงินเป็นความรักพอมันดูโดนอิทธิพลของดาวพระเสาร์เนี่ยเราค่อนข้างที่จะคิดเยอะนะหรือมีความวิตกกังวลเกี่ยวเรื่องของความรักในลักษณะต่างๆนะอันนี้เราก็ลองพิจารณาดูนะถ้าเกิดถ้าเขาเป็นคนดีจริงไม่มีอะไรยังไงเราก็คบค้าสมาคมกันได้ก็ไม่มีปัญหานะความรักเนี่ยเกิดจากความ คุ้นเคยก็ได้นะเกิดจากการที่เราเจอกันบ่อยๆเราเห็นกันบ่อยๆนะหรือเรารู้จักกันนะหรืออยู่ในระบบงานสายงานกันในลักษณะต่างๆก็ความรักก็ถือว่าโอเคนะสำหรับคนที่เป็นครอบครัวอยู่แล้วก็สามารถที่ ปรึกษาหารือเกี่ยวเรื่องของธุรกิจเกี่ยวเรื่องของการดำเนินชีวิตในลักษณะต่างๆกับคู่ครองเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดียังสามารถที่จะคุยเคยอะไรกันได้อยู่นะดาวก็ถือว่าเกื้อกูลอยู่ไม่ได้เสียหายอะไรนะด้วยดาวที่เราเป็น อุดมเกณฑ์นะครับหลังจากนั้นนะครับนะวันที่19นะเราก็ย้ายเข้ามาแล้วอยู่ในภพสุภะนะครับเวลาดาวเจ้าเรือนปัตตานีอยู่ในเรือนของสุภะเนี่ยเราจะเป็นช่วงที่เรามีโอกาสเจอหนุ่มในอุดมคติสาวในอุดมการณ์นะเจอคนที่ถูกอกถูกใจ หล่อรวยสวยรวยมีความรู้สูงครอบครัวดีตระกูลดีมีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ลักษณะประมาณนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะก็ต้องดูที่พื้นดวงของแต่ละคนด้วยนะครับสำหรับคนที่โสดเนี่ยมันมีโอกาสเจอสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยดาวจะเข้ายังไงเราก็ ไม่สนใจอยู่แล้วนะครับก็ตกไปในลักษณะประมาณนี้นะหรือจะเกี่ยวเรื่องของทำธุรกิจธุรกรรมสัญญาอะไรต่างๆก็มีเกณฑ์ที่จะดีลสำเร็จนะบางคนทำอะไรที่มันเกี่ยวเรื่องของเพศตรงข้ามในลักษณะต่างๆแล้วต้องรออนุมัติต้องรอ อะไรยังไงเนี่ยนะครับช่วงนี้นะคุณมีโอกาสที่จะสำเร็จหลายๆอย่างเกี่ยวเรื่องของคู่สัญญาในลักษณะต่างๆก็ยินดีด้วยนะครับนะสำหรับชาวราศีเมษนะเอาละเดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวเรื่องของการงานการงานที่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะฮะดาวพระเสาร์เองท่านก็ยังคงอยู่ของท่านนะเป็นเกษตราธิบดีแล้วท่านก็เสวยภูมิปโรแห่งฤกษ์ซึ่งเป็นฤกษ์ที่ดีที่สุดในรอบของ30ปีดีที่สุดเลยเข้าฤกษ์ภูมิปโรซึ่งเป็นฤกษ์แห่งแผ่นดินเป็นฤกษ์แห่งความมั่นคงนะนั่นหมายถึงว่าชาวราศีเมษคุณมีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จในหลายๆอย่างนะครับในเรื่องของการดำเนินชีวิตมีการพัฒนาตัวเองมีการพัฒนาศักยภาพในลักษณะต่างๆนะมีความอึดมีความอดทนโอ้โหก็ต้องบอกว่าคุณเครื่องแห่งความสำเร็จนี่มาเต็มเลยสำหรับชาวราศีเมษนะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีผมมองว่าการเงินผ่านความรักผ่านแล้วก็การงานผ่าน3ผ่านเลยนะอันนี้ก็ยินดีด้วยอาจจะต้องมีการระมัดระวังส่วนหนึ่งนะครับนะเพราะว่าจะมีดาวเจ้าเรือนมรณะ นะครับกับดาวเจ้าเรือนอริ นะครับวิ่งเข้ามาอย่างนี้ นะเนี่ยอยู่กับ ดาวการเงินและดูกับดาวความรักซึ่งการเงินการทองของเราก็มีเกณฑ์ที่จะเสียหายจากการไปช่วยเหลือหรืออุปถัมภ์ค้ำจุนนะญาติพี่น้องคนสนิทคนใกล้ชิดนะอันนี้เราก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับว่าเราจะยังไงนะครับเพราะว่าเป็นคู่มิตรกับคู่ทาสบางทีมันปฏิเสธลำบากนะก็ส่วนนี้ก็แล้วแต่เราละกันนะครับว่าจะลักษณะอะไรยังไงนะแล้วก็ดาวอริดาวมรณะไปอยู่ในเรือนของสุภะระวังอย่าขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชา นะครับก็อะไรที่พออดทนได้เราก็อดทนนะครับนะเอาละนะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับนะท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างมากนะครับก็ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทรอสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ